คลิปนี้จะมาบอกวิธี การ summon ลูน็อก UR ให้ได้แบบชัวร์ๆนะครับ <coughs> สิ่งที่ต้องรู้เนี่ยก็คือ เราต้องมีตาประทับศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับ 70 ชิ้นใช่ไหมครับ เพื่อการันตีว่าเราจะได้ ลูน็อก UR แน่ๆเนาะ
今、
ใน 70 summon ใช่ไหม
混沌の力も私のものに。
ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันจะเหลือเวลา2สัปดาห์เนาะ14 วัน วิธีได้มาคือตาประทับศักดิ์สิทธิ์จะแลกได้ทั้งหมด 50 ชิ้นครับ เห็นไหม เอาใบแรก 30 แล้วก็ใช้เจมซื้อ อีก 20 รวมกันเป็น 50 แล้วก็ต้องซื้อแพ็คเนาะ ถ้าเกิดไม่มีอ่ะ เห็นไหม แพ็คก็เท่าไหร่อ่ะ 800 10 อัน 800 ไหม 2 อันก็ 1,600 โอ้ ตัวนึง 1,600 อ่ะ โคตรแพงอ่ะ มันมีวิธีได้อยู่นะ ได้เพิ่มมาจาก 50 ชิ้นนี่นะ ได้มาจากทางนี้ครับ แต่คนเรารู้แล้วมั้ง อ่ะ เส้นทางตื่นรู้เนี่ย ในกรณีที่เรามีลูน็อก UR ระดับ Awake 1 เราจะสามารถรับได้ฟรีๆทั้งหมด 10 ชิ้นครับ ก็เป็นตาประทับ6เป็น 60 แล้ว ตาประทับศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็น 60 แล้วใช่ไหมขาดอีก 10 ใช่ป่ะ ไหนวะ สักครู่นะ <laughs> หากิจกรรมไม่เจอแล้วกัน มันอยู่หน้าไหนวะ นี่มั้ง หน้าแรก <laughs> หาตั้งนาน โอเค ขาดอีก 10 อันใช่ไหม อยู่ในร้านค้าครับ เห็นไหม แล้วก็ซื้ออีก 10 อันในร้านค้า แต่เราต้องมีนี่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ดวงตาสีทองเนี่ย วิธีได้ดวงตาสีทองมาจากนี่เนาะ การใช้กุญแจไขเข้าไปครับ สุ่ม เห็นไหม แล้วมันก็จะได้ดวงตา พอถ้าเกิดเราสุ่มตกชั้นในเนี่ยเข้าไปไหม มันจะมี 3 อันเนาะ มี 3 หรือ 4 อันวะ มี 4 อันมั้ง มี skin ลูน็อก UR ในรอบนี้นะ ที่เป็น skin legend นะ แล้วก็หีบนี้ เลือก skin epic อันนี้ก็เป็น skin legend ใช่ไหมวะ ใช่ใช่ เป็น legend ultimate แล้วก็จะมี อีก 2 อันก็ มันก็จะเรียกว่าเกลือก็ได้ปะ <laughs> ถ้าเกิดใครโชคดีหมุนตกไปแล้วมันก็จะได้แต้มเนาะ 140 โอเค เรามาดูดิ ว่าในร้านค้ามันมีหน้าแรกใช่ไหม140แต้มเนาะแล้วก็ได้ของไม่ค่อยดีหรอก ของพวกทั่วไปอ่ะ แต่ของพิเศษที่มันนี่ครับ เราสามารถซื้อได้5ครั้งเนาะเห็นไหม ถ้าเกิดในกรณีที่มีลูน็อก A1 เนี่ย เราก็ซื้อแค่10ชิ้นเนาะในราคา50ดวงตาใช่ไหม แต่ของผมไม่มีนะ ลูน็อกอเวกอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือ กดซื้อ2อันครับ ก็จะเป็น20โอเค แล้วเราก็ไปร้านค้าเนี่ยครับ แลกไปครับ เป็น50เป็น70ทีนี้ก็จะการันตีลูน็อกแหละ ไม่ว่าเราจะดวงบัดซบเท่าไหร่ก็ตามนะ โอเค10 20 30 40โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้มา40 50 60 70โอเค ปุ๊บมาเห็นไหมนี่คือเราได้2ตัวการันตีครับ
誰もが求め続ける永遠とは
ไง ไม่ต้องจ่าย 1,600 <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เนาะ
一体何なのでしょう。
คือ ไอ้วิธีเนี่ยมันสำหรับคนที่มีนี่นะ ไอ้ดวงตาสีทองนะ ถ้าเกิดไม่มีดวงตาสีทองก็ข้ามๆไปนะกิจกรรมเนี่ย ไอ้กิจกรรมที่เปิดลูน็อกเนี่ย มันเกลือเนาะ หมุนโชว์สักรอบ <laughs> คือเกลือโคตร โอเคก็ประมาณนี้แล้วเทคนิคสั้นๆ